สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจ comment ต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวต่างชาติ เกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา เนื่องจากแตงโมนิดาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในหมู่แฟนละครชาวต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิว ซึ่งผลงานของเธอได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนละครชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นชาวจีน ชาวเวียดนาม ชาวฟิลิปปินส์ หรือชาวอินโดนีเซีย ดังนั้นจึงอยากจะนำเสนอมุมมองของแฟนละครเหล่านี้ให้ฟังว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปรับชมรับฟังกันดูเลยครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวจีนกันก่อนเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า นี่มันอะไรกัน เป็นการฆาตกรรมชัวร์ มุมมองท่านต่อมาครับ น่าสงสารจัง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า แม่ยกโทษให้กับผู้ต้องสงสัยแล้ว บุคคลดังกล่าวยังจะสามารถใช้คำว่าแม่ได้อยู่หรือไม่ แตงโมน่าสงสารเกินไปแล้ว ปรากฏว่าไม่ใช่แม่ทุกคนที่จะเป็นแม่ที่ดีได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เธออยากมีชีวิตอยู่จริงๆ ในวงเล็บ แต่เรือจงใจวนเวียนอยู่สามครั้ง เพื่อไม่ให้เธอได้ขึ้นฝั่ง จงใจคว้าทุ่นลอย เพื่อไม่ให้เธอเกาะขึ้นมา ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เป็นเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว ที่แตงโมนักแสดงชื่อดังของไทยตกน้ำเสียชีวิต ซึ่งเหตุการณ์นี้ถูกพาดหัวข่าวไปเกือบทุกแพลตฟอร์มในประเทศไทย จุดเริ่มต้นมาจากการคิดไตร่ตรองเนื่องจากความกลัว สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเน็ต และพวกเขาไม่เชื่อเรื่องนี้ จากนั้นเพื่อนแตงโมและแอนนาก็ออกมาพูด แต่ผลที่ได้กลับพลิกผันอย่างมาก คาดไม่ถึงจริงๆ มันจะจบลงแบบนี้จริงๆหรอ คอมเมนต์ถัดมาครับ คลิปสุดท้ายก่อนแตงโมเสียชีวิต กับบทสนทนาลึกลับของชายและหญิง เมื่อวานแม่ของแตงโมไปออกรายการทอล์กโชว์ บอกว่าได้ให้อภัยเศรษฐีสองคนบนเรือแล้วอย่างสมบูรณ์ และเสนอค่าเยียวยา สามสิบ ล้านบาท ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พยานเปิดเผยว่า แตงโมปฏิเสธที่จะสวมเสื้อชูชีพตอนถ่ายรูป และต้องการโพสท่าถ่ายรูป และตกน้ำลงไปจนเสียชีวิต มุมมองท่านต่อมาครับ อย่าปล่อยให้คนที่ทำร้ายเธอลอยนวล หลังจากนี้พวกเขาต้องชดใช้ตามสมควร ขอให้ไปอยู่ในที่ที่สงบกับคุณพ่อนะ ชาวจีนท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ติดตามข่าวนี้มาโดยตลอด หวังว่าจะได้รู้ความจริงนะ เมื่อฉันได้เห็นคำพูดของแม่แตงโมเมื่อวันอาทิตย์ มันทำให้ฉันเข้าใจอะไรๆได้ง่ายขึ้น น้ำตายังไม่หยุดไหลเลย ทั้งเศร้าและโกรธ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เมื่อตอนกลางวัน ฉันฝันถึงความอยุติธรรมที่เธอต้องได้รับ และสิ่งที่แม่ทำกับเธอ ตื่นขึ้นมาฉันร้องไห้ทันที และมุมมองของชาวจีนท่านสุดท้ายกล่าวว่า มันไม่ควรเกิดขึ้นกับแตงโมเลยจริงๆ ยิ่งคิด ฉันก็ยิ่งรู้สึกโกรธ ฉันติดตามละครไทยมาสักพักหนึ่งแล้ว และฉันก็เป็นแฟนของเธอด้วย มันจะจบลงแบบนี้จริงๆหรอ แม่ของเธอควรจะถูกลากลงไปในน้ำเพื่อให้ปลากิน ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันบ้างนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า หวังว่าคดีนี้ แฟนๆจะจริงจังเพื่อที่จะกดดันตำรวจนะ แต่ฉันก็ไม่มั่นใจว่า เรื่องราวมันจะจมหายไปด้วยไหม เพราะว่าแม่ของเธอรับเงิน รักเธอมากนะ มุมมองท่านต่อมาครับ มันชัดเจนมากนะ มีคลิปจากร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆ แสดงให้เห็นว่าเธอได้ขึ้นเรือไปแล้ว แต่ทำไมตอนที่เธอตกจากเรือ ถึงไม่มีความรู้สึกตื่นตระหนกที่จะช่วยเธอเลย มันมีข้อสงสัยมากมาย หวังว่าผู้กระทำผิดจะได้รับการลงโทษนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ตำรวจไทยต้องการที่จะสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ แต่แม่ของนางเอกสาวกลับต้องการรับเงินชดเชย แล้วอย่างนี้จะมีการสืบสวนสอบสวนอยู่อีกไหม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สำหรับใครที่อยู่ในเมืองไทย ได้โปรดบอกฉันหน่อยว่า ตามกฎหมายไทย ถ้าหากแม่ของแตงโมรับเงินเยียวยาแล้ว เธอจะถอนฟ้องและไม่แจ้งความอีก และตำรวจจะหยุดสอบสวนต่อหรือไม่ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ไม่ว่าจะเป็นการฆาตกรรมหรือไม่ พวกเขาไม่ใช่คนดี หลังจากที่คุณตายไปแล้ว คุณก็จะได้รู้ว่า พวกเขาจะเป็นเพื่อนของคุณจริงหรือไม่ คอมเมนต์ท่านมาครับ ขอให้ทุกอย่างกระจ่างชัดขึ้น ขอให้คุณจากไปอย่างสงบสุขนะ นางเอกคนสวย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า คดีนี้มันดูจงใจจัดฉากหรือไม่ มันยากที่จะเข้าใจ มุมมองท่านต่อมาครับ ขอถามหน่อยว่าทำไมต้องพยายามปิดบังทุกอย่างอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการให้การเท็จ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ไปไปมามา กลับไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ แตงโมเป็นคนดีมีคุณธรรมขนาดนี้ แต่กลับต้องพบกับจุดจบที่แสนเจ็บปวดแบบนี้ได้ยังไง ฉันเชื่อว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตอันน่าเศร้าของแตงโม จะต้องชดใช้อย่างสาสม กับการกระทำที่ไร้ยางอายของพวกเขา ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียกันบ้างนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ไว้อาลัยแด่คุณแตงโม หวังว่าความจริงจะถูกเปิดเผยเร็วๆนี้ คุณจะได้จากไปอย่างสงบสุข คุณแตงโมอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ยังคงสวยอยู่เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เธอยังสาว ฉันหวังว่าคุณแตงโมจะได้รับความยุติธรรมในเร็ววันนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ หวังว่าคดีนี้จะถูกเปิดเผยโดยเร็ว และผู้ต้องสงสัยจะต้องถูกลงโทษอย่างยุติธรรมนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไม่ว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุล้วนๆ หรือว่ามีการวางแผนเอาไว้ ฉันหวังว่าผู้เคราะห์ร้ายจะได้รับความเป็นธรรมนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นเรื่องยากที่ตำรวจจะกล้าเปิดโปงเรื่องนี้ และการเปิดเผยความจริงจะกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นเรื่อยๆ หากทุกอย่างถูกปิดปากด้วยเงิน ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า รู้สึกค่อนข้างผิดหวังกับทัศนคติของแม่ที่ให้อภัยผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน และเลือกที่จะรับเงินเยียวยา ฉันทนไม่ได้ที่จะเห็นสภาพร่างกายของแตงโม ตอนที่ทีมกู้ภัยพบร่างของเธอ ฉันหวังว่าแตงโมจะจากไปอย่างสงบสุขนะ Rest in peace คอมเมนต์ท่านมาครับ ขอให้แตงโมผู้ล่วงลับได้พบเจอกับความสงบสุข และอยู่เคียงข้างพระเจ้านะ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ ที่ได้ยินเรื่องราวแบบนี้ Rest in peace นะแตงโม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหวังว่าความยุติธรรมจะเข้าข้างแตงโมนะ ผู้กระทำผิดจะต้องได้รับการลงโทษ ตามคำพิพากษาของศาลที่จัดการกับพวกเขาอย่างซื่อสัตย์และปกป้องความจริงอย่างชัดเจน มุมมองท่านต่อมาครับ ประเด็นก็คือว่ากฎหมายไทยหาซื้อได้ง่ายด้วยเงิน ชัดเจนว่านี่คือการฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แต่ก็ยังคงถูกปกปิดอยู่ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในประเทศไทย คดีใหญ่ๆแบบนี้ มักจะหลุดพ้นได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องพูดถึงพวกลูกหลานเจ้าหน้าที่ ข้าราชการหรือนักการเมืองเลย กฎหมายไทยดูสกปรก ดูได้จากคดีของแตงโมเป็นตัวอย่าง ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า พระเจ้าจะไม่นิ่งเฉย ทุกอย่างจะถูกเปิดเผย Rest in peace นะแตงโมนิดา ความยุติธรรมจะอยู่เคียงข้างคุณ และความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายครับ เห็นรูปแล้วขนลุกเลย มีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ขาและใบหน้าของเธอ หวังว่าทุกอย่างจะถูกเปิดเผยด้วยเร็ววัน และผู้ตายจะได้ไปสู่สุคติ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์กันบ้างนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้จากคดีของแตงโมก็คือ แม้แต่เพื่อนที่สนิทที่สุด ก็ยังสามารถกลายเป็นศัตรูของคุณได้ มุมมองท่านต่อมาครับ ใบไม้ที่ปลิดปลิว คือละครที่ฉันได้ดูการแสดงของเธอ แต่ฉันไม่คิดเลยว่า นั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เห็นเธอ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เธอไม่ได้ตกเรือหรอก เพราะว่าถ้าหากเธอตกเรือ ทำไมหน้าตาของพวกเขาถึงดูนิ่งกันจัง ไม่มีความวิตกกังวลหรือร้องไห้ออกมาเลย พวกเขากลับบ้านโดยที่ไม่รอดูเลยว่าเธอจะเป็นยังไงบ้าง ไม่มีความกังวลใดๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เพื่อนๆ ยังคงพยายามที่จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมให้กับเธออยู่หรือไม่ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เธอถูกฆาตกรรมอย่างชัดเจน คอมเมนต์ท่านมาครับ แม่ของเธอต้องการรับเงินมากกว่าที่จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉันคิดว่านี่มันเป็นการฆาตกรรมนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ดูจากวิดีโอบนเรือ น้ำในถังใบนั้นดูเหมือนกับเลือดเลย หรือว่าพวกเขาอาจจะจงใจที่จะทำให้เธอได้รับบาดเจ็บ เพื่อให้เธอไม่สามารถว่ายน้ำได้ แล้วจากนั้นพวกเขาก็เทเลือดลงไปในแม่น้ำ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า คนไทยก็กลายเป็นปีศาจได้ ถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะฆ่า และความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายครับ มีการทุจริตเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนหรือไม่ เงินพูดได้ในประเทศไทย นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ เกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ